เบนจามินเชสโก้กองหน้าของแมนยูไนเต็ดถูกโหวตให้กลายเป็นดีลยอดแย่ที่สุดประจำซัมเมอร์ ไม่รู้ว่าการโหวตครั้งนี้มันเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่สื่อดังอย่าง The Athletic เนี่ยได้รวบรวมเอเย่นต์นักฟุตบอลมา ยี่สิบ คน แล้วร่วมกันโหวตว่าดีลไหนเป็นดีลยอดเยี่ยม กับดีลไหนเป็นดีลยอดแย่ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่ามีคนโหวตให้ดีลเบนจามินเชสโก้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นดีลยอดแย่ประจำซัมเมอร์นี้ครับโดยในมุมของเอเย่นเนี่ยเชื่อว่าการคว้ากองหน้ารายนี้ด้วยราคา เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านปอนด์มันแพงเกินไป และเป็นการตัดสินใจที่กระทันหันเกินไปครับ ส่วนอันดับรองลงมาสำหรับดีลยอดแย่เนี่ยคือเจมส์แทฟฟอร์ดที่ย้ายไปแมนซิตี้ โยอันวิสซ่าที่ย้ายไปนิวคาสเซิล และเจดอนซันโชที่ย้ายไปแอสตันวิลล่าครับ ในขณะที่ดีลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเนี่ยคือการย้ายข้ามฟากจาก เป เอสเช มาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของจิอาลุจิ ดอนนารุม่าครับ ส่วนดีลรองลงมาคือแจ็คกิลลิตไปสู่เอเวอร์ตัน โยเคเรสไปอาร์เซนอล และอีซักย้ายจากนิวคาสเซิลไปลิเวอร์พูล ซึ่งคุณฟังแล้วครับ คิดเห็นอย่างไรกับดีลยอดเยี่ยมและดีลยอดแย่ที่ผ่านการโหวตจากบรรดาเอเย่นครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะตัดสิน ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ